สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮากะได้เวลาจับไก่ สังหารไก่เนาะ มื้อนี้เลิกงานตั้งแต่บ่าย 3 โมง กะมาตลาด มาแต่ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มา <laughs> คนจับไก่ <laughs> เลือกเอาโตอ้วนๆ เนาะพี่น้อง เพิ่นว่า โอ้ย ได้แล้วจ้าโตหนึ่งพี่น้อง เอาอีกโตหนึ่งเนาะ เพิ่นสั่งเอาสองโตมื้อนี้ ได้แล้วจ้า สองโต เอามา เอามา สิจับซอย อ้าว บ่เอาซ้ำบัดนี้ จ่อยพะนะ เอาโตใหม่ <laughs> ถ้าจับไก่ ได้แล้วสองโตเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ตัดมาทางนี้กะได้เป็นโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน มาคั่วกันจ้า สิเฮ็ดเมนูอีหยัง นี่ประมาณนี้จ้า ตัวอ้วนๆ อันนี้ ตัวนี้ไม่อ้วนเท่าไหร่ ไก่บ้านเนาะ บ่แม่นไก่พันธุ์เด้อจ้าเด้อ ไก่บ้านเด้อนี่เด้อ ต้มแล้วจ้า เคิ่งหม้อ ส่ำเลี้ยงคนเบิดโรงงาน เตรียมหอม เตรียมผักไว้เนาะ คือผัก อันนี้คือผักสิกินกับ หมากถั่ว ผักกาดขาว หมากถั่วพู กรอบเอ้ย หมากถั่วกะ ก็แซ่บ เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เกือบบ่เต็มยังจังหน่อย หุงข้าว ระหว่างรอต้มมาเบิ่งย่างกันเนาะพี่น้อง
เอามา เอามาโลด เอามาโลด
ก็สิประมาณนี้ สองคนย่างแน่มึงแน่ อิหยังคือหันมาเนี่ย สถานที่กว้างขวาง ບ່ອນຍ່າງ. <laughs> ເຮົາກໍມາເບິ່ງສະຖານທີ່ຊິຮັບປະທານເນາະທຸກຄົນ. ມາເຄຍບ່ອນຊິວາງກັບເຂົ້າເຮົາ. ນີ້ແຫຼະຈ້າ ບ່ອນນີ້ແຫຼະຈ້າ. ມາທາງນີ້ກໍມາເປີດເບິ່ງໝໍ້ອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນມເບິ່ງແດ່ ພົດຢູ່ລວຍໆພຸ້ນນະ. ສຸດຍອດເລີຍ ເຄິ່ງໝໍ້. ມາທາງນີ້ກຳລັງຊິປຸງແຈ່ວຈ້ຳເນາະ. ນີ້ ແດງຈຶ່ງຄຶງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເອົາຫອມລົງ ແຊບໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກິນເບຍຈ້າ ກິນເບຍ. ຕອນນີ້ຈັດກຳລັງໄດ້ແຕ່ຜັກເນາະພີ່ນ້ອງ ລໍກັບເຂົ້າຢູ່ຈ້າ. ຜັກເຮົາພ້ອມແລ້ວເດີຈ້າເດີ. ຜັກພ້ອມແລ້ວຈ້າ. ນີ້ຈ້າ ໜ້າຕາ. ອັນນີ້ຖ້ວຍໜຶ່ງ ພ້ອມເສີບຈ້າ.
ແກ້ວມັນຊິລົ້ມ ມັນຊິລົ້ມ ມັນຊິລົ້ມ.
ພ້ອມເສີບ ພ້ອມເສີບ ມາເດີຈ້າ. ນີ້.